หากคนเราจดจ่อแต่กับการได้มาซึ่งวัตถุยิ่งได้มามากเท่าไหร่ก็ยิ่งวุ่นวายมากขึ้นเท่านั้นเขาจะไม่มีวันพอเขาจะอยู่ด้วยความหวาดกลัวหากเราตัดความมั่งมีออกซะหรหากเราตัดสิ่งกีดขวางออกไปได้ละ่ะเราก็จะไม่ต้องกลัวอนาคต หรือจมปลักอยู่กับอดน,นี้เราจะเป็นคนที่มั่นคงเราจะอยู่กับแต่ละช่วงของชีวิตเราจะตั้งตนอยู่ที่จุดศูนย์กลางไม่เอ็นไปซ้ายขวาเราจะมีแต่ความสุขเราจะไม่อยากได้อยากมีแต่เราจะได้รับความสุขจากโลกใบนี้